พอเราเดินทางมาถึง Street Gourmet แล้วเนี่ย เบื้องต้นเมื่อเราซื้ออาหารนะคะ เขาจะให้ tag ตัวนี้มาแล้วเขาก็จะ พอตัวเนี้ย tag ตัวเนี้ยดังอ่ะเขาก็จะเอา ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระดาษรองจาน แล้วก็ช้อนส้อมมาให้เลยนะคะสำหรับคนที่ทำการซื้ออาหารสั่งซื้ออาหารพอเรามี tag อันนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเมื่อ tag ร้องเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาจะเอาที่รองจานกับ ช้อนและส้อมพร้อมทิชชู่มาให้เรานะคะ เสิร์ฟที่โต๊ะเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องเดือดร้อนใจคือเราก็แค่ เอาตัวเนี้ยส่งให้เจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะไปที่ร้านอาหารร้านนั้นนะคะ แล้วก็ ทำการนำอาหารมาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะเลยนะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้นี้น้ำเดินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวเรือ เสือหน้าหยก ร้านนี้นะคะ พอซื้อเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บ พอซื้อเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเอาใบเนี้ยไปให้เขาสแกนบันทึกรายการซื้อนะคะ เขาก็จะให้ tag ตัวนี้มาค่ะ เป็นก้อนเหมือนแบตเตอรี่นะ แล้วเขาก็จะมีไฟกระพริบแบบเนี้ย สีแดงๆนะคะ เวลาที่อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไฟแดงๆก็จะกระพริบกระพริบ ถี่ๆกว่านี้แล้วก็จะมีเสียงร้องด้วยติ๊ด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 เลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ถ้ามีเสียงร้องแล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ สักครู่พอแท็กร้องแล้วเราดูระบบ นี่ร้องแล้ว เดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่เดินมานะคะ เดินมาหาเรา เดิน ยังไม่มา และตอนนี้เราก็ได้อาหารมาแล้วนะคะ หลังจากเอาแท็กไปแลกมาเรียบร้อยนะคะ ก็หม่ำได้เลยค่ะ ก็วันนี้มาสาธิตวิธีการใช้งานเท่านี้นะคะ จะได้ใช้กันถูกต้องนะคะ ไม่งงไม่งงนะคะ วันนี้ขอรับประทานอาหารก่อนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย